ท่านเป็นประธานมูลนิธิช่วยเหลือคน ท่านได้ถามผมหรือยังว่าคลิปนี้ได้มาอย่างไร แล้วไปทำอะไร ได้ถามผมหรือยังนะครับ ก่อนที่จะเอาขึ้นไลฟ์ ต้นคลิปมีอะไรไหม ปลายคลิปมีอะไรไหม ท่านเอาแต่กลางคลิปที่ผมถูกอัดบันทึกเสียงไป แต่ท่านไม่รู้เหตุผลอะไรเลย แล้วท่านก็ไปพูดขึ้นไลฟ์ รู้ไหมครับ สิ่งที่ท่านพูดวันนี้ ผมเสียใจนะ เพราะว่าผมเห็นมูลนิธิหลายมูลนิธิที่เขาทำกันนะ เขาต้องเช็คก่อนที่มาที่ไปจริงเท็จแค่ไหน ที่มาคืออะไรที่ไปคืออะไรผิดจริงยังไง วันนี้ท่านเป็นมูลนิธิ ผม เป็นผู้เสียหาย ผมไปขอความช่วยเหลือท่าน แต่ท่านกลับ ขยี้ผมในไลฟ์
มีคนเอาชื่ออ้อ กับพี่หนุ่ม ทนายเปียก อี้นะคะ ไปพูดแอบอ้างนะคะ ไปแอบอ้างนะคะคุณไปเป็นหนี้เป็นสินกันเราไม่ทราบหรอก นะคะอ้อเป็นหนี้ใครอ้อก็ไม่เคยเอาใครไปแอบอ้างไม่มีก็คือบอกไม่มีไม่มีใช้คือบอกไม่มีนะคะแต่ไปแอบอ้างว่าเดี๋ยวไปเอาเงินกับคนนี้มาใช้ให้เดี๋ยวคนนี้จะใช้ให้ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ต้องมาทำงานกับทีมเรา กับทีมพี่อ้อ เราก็เลยงงว่าทีมงานเราก็มีเราก็รู้นะใครเป็นทีมงานเรา นะคะ คลิปเมื่อวานนี้เลยค่ะที่คนมาร้องเรา คือเขาแค่มาถามว่าเราได้ ไป support คนนี้จริงไหม เราได้ไปช่วยเหลือคนนี้จริงไหมเราได้ไปปกป้องคนนี้จริงไหมแล้วคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ทีมอเวนเจอร์ หรือเปล่านะคะซึ่งอ้อก็ปฏิเสธว่า รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ไม่เคย support อะไร นะคะไม่เคยค่ะแล้วก็ไม่เคยให้ยืมเงินเพราะไม่มีเงินให้ใครยืม นะคะแล้วก็ พี่หนุ่มก็ไม่เคยให้ยืมเงินค่ะ
เนี่ย เขาบอกว่าขอคนจองก่อนได้ไหม3,000ทูโทน แต่ว่าก็จะจ่ายค่าบอล
ได้ ซึ่ง เขาบอกว่าเขามาทำเรื่องเชื่อมจิต เดี๋ยว จะเคลียร์ให้ เขาไปยืมเงินกันเป็นเงินกู้นอกระบบแหละนะคะอ้อก็เข้าใจสำหรับคนที่โทรมาด้วย นะคะซึ่งเขาก็รู้จักกันมานานแล้วก็เหมือนให้ยืมเงินกัน แล้วไม่จ่าย นะคะไม่จ่ายสักทีแล้วก็เอาอ้อไปอ้างเอาพี่หนุ่มไปอ้างเอาทนายเปียไปอ้างเอาอี้ไปอ้าง คือเอากลุ่มที่ทำเชื่อมจิตไปอ้าง บอกว่าเดี๋ยว วันที่1เนี้ยเขาจะไปสุราษฎร์กับเรา เขาจะไปสุราษฎร์กับเราเขาต้องทำภารกิจกับเราก่อน เดี๋ยวเขาจะจ่ายให้บอกว่าพี่หนุ่มจะเป็นคนจ่ายให้แล้วก็ฮะ ใช่เหรอวะ นะคะแล้วบอกว่าเนี่ยเขาก็ไปพร้อมกับ พี่อ้อทำกับพี่อ้อมา ทำกับกูเมื่อไหร่ <laughs> คือ เอาเป็นว่า เขาเคยดีกว่า นะคะเป็นผู้ชาย อ้อจะบอกไว้ตรงนี้นะคะถ้าคุณรู้ว่าเป็นเรื่องของคุณ อย่าเอาเราไปแอบอ้างนะคะอย่าเอาอ้ออย่าเอาทนายเปียกอย่าเอาอี้อย่าเอาพี่หนุ่มไปแอบอ้างนะคะคุณจะไปไลฟ์สดคุณจะไปทำคอนเทนต์คุณจะไปทำข่าวคุณจะสร้างกระแสหรืออะไรแล้วแต่คุณเลย แต่คุณอย่าเอาพวกเราไปแอบอ้าง ยิ่งคุณไปเป็นหนี้เขาแล้วคุณเอาพี่หนุ่มไปอ้างแล้วบอกว่าเป็นทีมงานอ้อเนี่ยบอกว่ามาทำงานกับอ้อเนี่ยไม่ใช่แล้ว นะคะไม่ใช่แล้วนะคะ เอาอี้ไปอ้างเอาพี่เปียกไปอ้างอีกเงี้ยไม่ได้เลยคลิปเสียงเนี่ยอ้อเอาส่งให้พี่เปียกพี่หนุ่มหรือทุกคนฟังหมดแล้วที่โดนพาดพิงนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นเรามีปัญหาอยู่ตอนนี้คุณก็จะมาโยนขี้โยนบาปให้เราหมดไม่ใช่เอาเราไปอ้างหมดไม่ใช่ นะคะ เอาบอกไว้ตรงนี้มีช่วงหนึ่งก็พูดแซะอ้อดีนะคะ มีช่วงหนึ่งก็พูดแซะอ้อดีแล้วตอนนี้เอาอ้อไปแอบอ้างทำไม อ้อมีคลิปเสียงนะ อ้อมีคลิปเสียงนะคะแต่อ้อไม่เอาออกมาหรอก นะคะอ้อคิดว่าเราคุยกันแค่นี้ แต่อ้อส่งให้คนที่โดนพาดพิงฟังหมดแล้ว แล้วก็ขอบคุณน้องคนนั้นนะคะที่มาบอกเรา นะคะแต่ที่จริงเนี่ยมีคนมาบอกเราก่อนหน้านี้อีกคนหนึ่งแล้วค่ะตั้งแต่วันที่เราไปออกรายการโหนกระแสเคสที่อ้อไปกองปราบครั้งที่2แต่ตอนนั้นอ้อไม่ได้รับทราบหรอก ทีมงานพี่หนุ่มบอกว่ามีคนโทรเข้ามาในรายการ แต่วันนี้ทราบแล้วนะคะตอนที่เขาทักมาทางแอปฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ย อ้อก็ยังคิดไม่ออกเขาบอกว่ามีคนแอบอ้างทางเป็นหนึ่งก็คือทางคุณอ้อ แล้วก็แอบอ้างพี่หนุ่มแอบอ้างทนายแอบอ้างอี้ อ้อก็เลย ให้เบอร์โทรเขาไปแล้วเขาก็โทรมาให้อ้อฟังคลิปเสียงทั้งหมด มี2คลิปซึ่งคุยกันน่าจะเป็นเมื่อวานนี้กับวันก่อน นะคะ นั่นแหละถ้าคุณรู้นะคะว่าอ้อกำลังพูดถึงคุณ อย่า ไปแอบอ้างแบบนี้ นะคะอย่าไปแอบอ้างแบบนี้ ซึ่งอ้อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเชื่อมจิตที่ทำอยู่นะคะ เริ่มแรกถ้าใครตามเรื่องนี้อ้อทำในนามกลุ่มเป็นหนึ่งก่อนแล้วมีอี้มีเคมา support นะคะเราแยกกันเดินนะคะร่วมกันตีแล้วก็แยกกันเดินไปตรงนี้ตรงนี้ทีไปออก ไปหน่วยงานภาครัฐอย่างอี้กับพี่เคเนี่ยเขาก็ไปสำนักงานตำรวจอย่างอ้อเองไปพม.ไปสำนักพุทธไปสำนักนายกนะสิ่งที่พวกอ้อทำนะคะแล้วเราก็มา support กันจนถึงตอนนี้นะคะเราก็มาร่วมกันเป็นทีมใหญ่ กับศาสนาก็คือกับพี่เปียกกับมหาหมีกับหลายๆท่านดร.อดิเทพนะคะ แต่ตอนนี้คุณกลับเอาเรื่องเชื่อมจิตมาอ้าง นะคะมาอ้างว่า เนี่ย พี่หนุ่มจะเป็นคนให้เงินเขามาใช้หนี้จะได้จบๆเพราะไม่อยากให้เสียหายกับเชื่อมจิตเพราะเขาก็เป็นตัวหลักในการทำเชื่อมจิตกูงงมากเลยว่าทำไมกล้าพูดแบบนี้ เนี่ยเขาไปกองปราบด้วยเขาไปออกรายการด้วยนะเป็นทีมของพี่ต้นอ้อนะเอาบาทนี่ ให้ดิฉันเบิ่งซั่วคนเดียวก็พอค่ะไม่ต้องหาความซั่วมาเพิ่มเติมให้เฮาอีกจ้ะ นะให้ดิฉัน โดนด่าว่าชั่วคนเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องมาเพิ่มเติมความชั่วให้อ้ออีก เหนื่อยค่ะ ไม่ต้องหาใครมาอีกแล้วค่ะพอ โยงไง คือเห็นเรามีกระแสข่าวอยู่ก็ มาตีต่างแล้วคนที่ไม่รู้อ่ะ เขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรับข้อมูลแบบไหน นะคะแต่น้องที่เขาโทรหาอ้อเขาก็เห็นแหละเขาเห็นเขาเคยเห็นอ้อไปลงพื้นที่ช่วยคนในพื้นที่ของเขาเขารู้ว่าอ้อไม่ใช่แบบนั้น เขาถึงกล้าที่จะทักมาหาอ้อแล้วก็ให้ข้อมูลอ้อทุกอย่างเพื่อเตือนให้อ้อระวังเตือนให้ผู้ใหญ่ระวังว่าบุคคลคนนี้นะคะเอาพวกเราไปแอบอ้าง